สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ซาอุดีอาระเบียได้เข้าร่วมกับประเทศอื่นๆในเอเชีย ในการมองข้ามความอ่อนไหวต่อราคาทองคำระยะยาวค่ะ มีการพูดถึงเรื่องนี้ใน Money Metals Exchange ระบุว่าหลักฐานบ่งชี้ว่าธนาคารกลางซาอุดีอาระเบียแอบซื้อทองคำจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ตันในสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีส่วนสนับสนุนตลาดกระทิงของทองคำในปัจจุบันค่ะแม้ว่าซาอุดีอาระเบียจะมีบทบาทสำคัญในการให้กำเนิดมาตรฐานดอลลาร์โลกในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่คราวนี้พวกเขาอาจกลายเป็นแกนหลักในการยกเลิกเปโตรดอลลาร์หรือการขายน้ำมันเป็นเงินสกุลดอลลาร์อย่างเดียว อันเห็นได้จากการที่ซาอุดีอาระเบียได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับกลุ่มบริกส์ซึ่งมีนโยบายต้องการออกจากระบบดอลลาร์ค่ะจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ความต้องการทองคำของซาอุดีอาระเบียจะลดลงเมื่อราคาทองคำสูงขึ้นและความต้องการเพิ่มขึ้นเมื่อราคาลดลงสร้างความผันผวนในตลาดทองคำซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของตะวันตกมานานหลายทศวรรษนับตั้งแต่ตะวันตกยึดทรัพย์สินดอลลาร์ของรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ผู้ที่มีความขัดแย้งทางการทูตกับชาติตะวันตกก็เริ่มแลกเปลี่ยนดอลลาร์ของตนเป็นทองคำมากขึ้นซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศล่าสุดรองจากจีนและไทยซึ่งมีสถิติการค้าข้ามพรมแดนที่แสดงว่าซาอุดีอาระเบียเปลี่ยนจากปัจจัยความอ่อนไหวด้านราคามาเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาค่ะ ยังอยู่กับเรื่องทองคำค่ะแต่ว่าไปดูกันที่ Gold Futures ที่ทำลายสถิติทะลุระดับ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นครั้งแรกค่ะณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ผ่านมาสัญญาซื้อขายทองคำสำหรับเดือนธันวาคมอยู่ที่ สองพันหกร้อย กับอีก หกจุดสอง ดอลลาร์ซึ่งคิดเป็นผลตอบแทนสุทธิ สิบเก้า ดอลลาร์หรือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสาม สำหรับวันนั้นการพุ่งขึ้นนี้ถือเป็นวันที่สองติดต่อกันของการทำลายสถิติสูงสุดโดยจุดสูงสุดระหว่างวันแตะระดับ สองพันหกร้อยสิบสี่จุดหก ดอลลาร์สหรัฐอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งของราคาทองคำเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อวันศุกร์ สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นในวันเดียวที่สำคัญที่สุดนับตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมการเพิ่มขึ้นอย่างมากของสัปดาห์นี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ทางการเงินได้อย่างไม่ต้องสงสัยในขณะที่ราคาทองคำล่วงหน้าก้าวข้ามหลักชัยที่ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ ในขณะที่ฝุ่นจางหายไปในเหตุการณ์สำคัญนี้ผู้เข้าร่วมตลาดกำลังมุ่งความสนใจ ไปยังการประชุมคณะกรรมการตลาดกลางของรัฐบาลกลางในสัปดาห์หน้าโดยคาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกอย่างกว้างขวางนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มีความเห็นพ้องต้องกันระหว่างนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์และผู้สังเกตการตลาดก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนเวทีสำหรับการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เมื่อประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณว่าธนาคารกลางมีความพร้อมที่จะลดอัตราดอกเบี้ยระหว่างกล่าวสุนทรพจน์ที่เมืองแจ็กสันโฮรัฐไวโอมิงจุดยืนของพาเวลสะท้อนเจ้าหน้าที่เฟดคนอื่นๆโดยเน้นย้ำถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นว่าการผ่อนคลายทางการเงินกำลังใกล้เข้ามาค่ะ ไปต่อกันที่สหรัฐและอังกฤษค่ะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐพบปะและพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์แห่งอังกฤษที่ทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์เพื่อหารือเรื่องการสนับสนุนยูเครนและบทบาทต่ออิสราเอล ในการแถลงต่อสื่อมวลชนไบเดนขอบคุณสหราชอาณาจักรสำหรับการสนับสนุนยูเครนและกล่าวว่าสหรัฐมุ่งมั่นที่จะยืนเคียงข้างคุณและช่วยเหลือยูเครนป้องกันการทำลายล้างจากการรุกรานของรัสเซียด้านสตาร์เมอร์กล่าวว่าเขาคิดว่าไม่กี่สัปดาห์และไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความขัดแย้งในยูเครนค่ะการรายงานของ บี บี ซี ระบุว่าไบเดนพูดก่อนเริ่มประชุมว่าจะหารือกันเรื่องการหาทางยุติความขัดแย้งในตะวันออกกลางโดยจะให้ความสำคัญกับการปล่อยตัวประกันที่ฮามาสจับไป บรรลุข้อตกลงหยุดยิงและเพิ่มการนำส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาไบเดนกล่าวด้วยว่าจะหยิบยกเรื่องภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมาหารือกันเพราะไม่มีภูมิภาคใดที่จะสำคัญกับอนาคตของเรามากไปกว่านี้นัดหมายดังกล่าวมีขึ้นในจังหวะที่ชาติพันธมิตรตะวันตกกำลังพิจารณาเรื่องการให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลที่ได้รับจากสหรัฐและอังกฤษยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งบ่งชี้จากการพบกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนและรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษเดวิดแลมมี่ที่กรุงเคียฟเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องนิวเคลียร์กันบ้างค่ะที่อนาโตลีอันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐระบุว่าวอชิงตันจะไม่สามารถซ่อนตัวจากความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ได้หากเริ่มต้นที่ยุโรปความกลัวว่าอาจมีการลุกลามระหว่างรัสเซียและเนโตในเรื่องยูเครนทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากมีรายงานว่ามหาอำนาจตะวันตกครุ่นคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะอนุญาตให้เคียฟโจมตีด้วยขีปนาวุธลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเอกอัครราชทูตอันโตนอฟให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์รัสเซีย ยี่สิ สิบสี่ ว่ารู้สึกประหลาดใจกับภาพลวงตาที่หากมีข้อขัดแย้งมันจะไม่ลุกลามไปยังดินแดนของสหรัฐ เขาพยายามถ่ายทอดประเด็นที่สำคัญให้ฟังอยู่ตลอดเวลาว่าชาวอเมริกันจะไม่สามารถนั่งอยู่หลังผืนน้ำในมหาสมุทรนี้โดยนั่งเฉยๆได้สงครามครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อทุกคนดังนั้นเราจึงพูดอยู่เสมอว่าอย่าเล่นกับคำพูดทางการเมืองนี้เป็นคำกล่าวของอันโตนอฟค่ะนอกจากนี้เขาก็ยังกล่าวด้วยว่าในขณะที่ประเทศตะวันตกกล่าวหารัสเซียว่าข่มขู่ที่จะใช้กำลังทหารสหรัฐต้องการตรวจสอบผลที่จะตามมาของการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ต่อยุโรปตะวันออกเห็นได้ชัดว่าอันโตนอฟหมายถึงการศึกษาที่ได้รับคำสั่งจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐเพื่อจำลองผลกระทบของความขัดแย้งทางนิวเคลียร์ต่อการเกษตรทั่วโลกตามประกาศเชิญชวนบนโพสต์ที่แพลตฟอร์มการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาลการศึกษาจะมุ่งเน้นไปที่ภูมิภาคนอกยุโรปตะวันออกและรัสเซียตะวันตกซึ่งในการจำลองเป็นศูนย์กลางของการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ในกรณีสมมุติค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่จีนและไต้หวันค่ะที่กองทัพจีนประณามการแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันของเรือรบเยอรมนีสองลำโดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวเพิ่มความเสี่ยงด้านความมั่นคงและส่งสัญญาณที่ไม่ถูกต้องพร้อมยืนยันว่ากองกำลังจีนได้ติดตามและเตือนเรือดังกล่าวแล้วค่ะจีนซึ่งอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนของตนระบุว่าจีนเท่านั้นที่มีอำนาจอธิปไตยเหนือช่องแคบดังกล่าวทั้งสหรัฐและไต้หวันต่างระบุว่าช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นเส้นทางการค้าหลักที่เรือบรรทุกคอนเทนเนอร์กว่าครึ่งของโลกแล่นผ่านคือน่านน้ำสากลค่ะ ด้านกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนระบุว่าการแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันของเรือรบเยอรมนีสองลำซึ่งเป็นเรือฟริเกตและเรือลำเลียงพลเป็นการโฆษณาชวนเชื่อกองทัพเรือและกองทัพอากาศจีนได้ติดตามและเตือนเรือทั้งสองลำตลอดการเดินทางผ่านช่องแคบไต้หวันกองกำลังของจีนในพื้นที่อยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดตลอดเวลาและจะตอบโต้ภัยคุกคามและการยั่วยุอย่างเด็ดขาดด้านสถานทูตจีนในเยอรมนีแถลงว่าได้ยื่นต่อตัวแทนเยอรมนีระบุว่าไต้หวันเป็นของจีนประเด็นไต้หวันไม่ใช่เรื่องเสรีภาพในการเดินเรือแต่เป็นเรื่องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนช่องแคบไต้หวันเป็นน่านน้ำของจีนไม่ใช่น่านน้ำสากลนอกจากนี้จีนก็ยังเรียกร้องให้เยอรมนีหลีกเลี่ยงการแทรกแซงใดๆที่อาจทำลายความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีกับจีนขณะที่รัฐบาลไต้หวันระบุว่าประชาชนบนเกาะเท่านั้นที่สามารถตัดสินอนาคตของตัวเองได้ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ